รถกระบะนะครับขับตัดหน้ารถไฟกระทันหันสุดท้ายโดนรถไฟชนอย่างจังตาย2เจ็บ3เลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหลังเกิดเหตุกู้ภัยต้องใช้ไฟส่องสว่างแล้วก็เครื่องตัดทาง นำร่างคนเจ็บและก็ผู้เสียชีวิตออกจากรถกระบะที่ถูกรถไฟขบวน 44 สุราษฎร์ธานีกรุงเทพชนแล้วอัดติดอยู่ด้านหน้านะครับ จะสังเกตได้ว่ารถกระบะพังยับเลย จุดตรงนี้ก็คือทางลักผ่านทางรถไฟนะครับหมู่ที่ 7 อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อคืนที่ผ่านมา พนักงานขับรถไฟครับบอกว่ากำลังมุ่งหน้าไปที่สถานีชุมพร ก็เห็นรถ
พอมารถฝั่งนี้
ขับข้ามทางลักผ่านไปประมาณ 3 คัน
จอดแล้ว สามคัน
จังหวะนั้นคล้ายๆกับว่าน่าจะเหมือนส่งสัญญาณเตือนแล้ว
โดยที่ไม่
ว่ารถไฟกำลังมาแล้วนะ
กันหมดแล้ว
ครับตอนนั้นเรา
คือแล้วจู่ๆนะครับรถกระบะคันนี้โผล่มาเฉยเลยอ่ะ
ผมก็เบรกไปอยู่แล้วเพราะ สองคันฝั่งนู้นเขาจอด
ไปฟังเสียงคนขับรถไฟหน่อยครับ
แต่คันนี้มาจากผมก็เบรกไปอยู่แล้วเพราะพอเบรกปุ๊บไอ้รถสองคันฝั่งนู้นเขาจอดแล้วผมก็ผ่านมาปกติแต่คันนี้มาจากไหนไม่รู้มาชนพอดี
อืม ตรงนี้มันปกติมันเป็นจุดตัดที่เป็นทางการเลยใช่ไหมหรือว่า
ไม่ทางลักผ่าน
ทางลัดทางอ๋อ
เพราะตามหลักเมื่อก่อนเขาจะปิดพอทำสะพานนี้ไหมทำสะพานนี้เขาจะปิดนี้แล้วชาวบ้านก็ไม่ให้ปิดกันเองไง
อืม ครับ ครับอ๋อ
ทางลักผ่านก็คือเหมือนกับว่าแอบใช้กันเองอะนะ ก็รู้กันเองว่าตรงนี้ขับผ่านไปได้แต่ก็ต้องระมัดระวังรถไฟกันเองด้วย เบื้องต้นรถกระบะคันนี้มากัน5คนตายคาที่1ไปตายที่โรงพยาบาลพุนพิน1แล้วก็บาดเจ็บอีก3นะครับหลังจากนี้ตำรวจสภ.พุนพินจะสอบปากคำคนเจ็บต่อไปโอ้โหดูสภาพของรถกระบะสิ
เละ
เละเลย